สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาสรุปบทเรียนบทที่ 2 เรื่องเศษส่วนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบกันค่ะ ในบทเรียนบทที่ 2 นี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว นักเรียนจะต้องรู้จักการเปรียบเทียบการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ หรือจำนวนคละตามสถานการณ์ต่างๆได้ถูกต้องนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน ปกติแล้วเวลาที่จะเปรียบเทียบนะคะ ตัวส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบที่ตัวเศษ แต่เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่ครูจะนำเสนอก็คือนักเรียนหาครนของตัวส่วนทั้ง2ตัว ซะก่อนนะคะ แล้วก็ทำตัวส่วนให้เท่ากับครนแล้วจึงไปเปรียบเทียบที่ตัวเศษกันนะคะ ดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะเปรียบเทียบ5ส่วน6และ9ส่วน14เราก็หาครนของ6และ14มีจำนวนอะไรเอ่ยที่สามารถหาร6และ14ได้ลงตัว 2 ค่ะ 2 3 6 2 7 14 มีจำนวนอื่นอีกไหมคะที่สามารถหาร3และ7ได้ลงตัว เมื่อไม่มีแล้วครนของ6และ14ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่2คูณ3คูณ7ได้เท่ากับ42ในที่นี้เราได้ครนของตัวส่วนทั้งหมดแล้ว เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ42นะคะ จำนวนแรก6คูณ7เท่ากับ42นะคะ เมื่อคูณที่ตัวเศษก็ต้องคูณที่ตัวส่วนด้วย อีกหนึ่งจำนวนนะคะ14ก็คูณด้วย3เท่ากับ42แล้วก็ไปคูณที่ตัวเศษ เพราะฉะนั้น จำนวนแรกก็จะได้เท่ากับ35ส่วน42อีกจำนวนหนึ่งก็จะได้เท่ากับ27ส่วน42ดังนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบจำนวนกันได้ นั่นก็คือระหว่าง5ส่วน6กับ9ส่วน14 5ส่วน6มากกว่า9ส่วน14เพราะว่า35ส่วน42มากกว่า27ส่วน42นั่นเองนะคะ เรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนก็จะมีประมาณนี้นะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกได้ เมื่อนักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วน2จำนวนขึ้นไปได้แล้ว นักเรียนก็สามารถรู้ว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อย เมื่อรู้ดังนั้น นักเรียนก็สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้นั่นก็คือนำจำนวนเศษส่วนนะคะ หรือจำนวนคะเนี่ยมา เรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ จบบทเรียนตรงนี้แล้วอย่าลืมไปทำแบบทดสอบด้วยนะคะ นักเรียนจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะทำครั้งเดียวถ้ายังไม่พอใจกับผลที่ออกมา นักเรียนทำได้หลายๆรอบไปนะคะ คุณครูไม่ว่าถ้านักเรียนจะมีตัวช่วย ตัวอื่นๆเข้ามาช่วยกันนะคะ ลองคุยกับเพื่อนปรึกษาหารือกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทำแบบทดสอบกันใหม่ในบทถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ